สวัสดีค่ะ แม่อ้อยเอง อี พี แรกของแม่ แม่จะมาแนะนำสิ่งนี้โป๊ยเซียน คนขายบอกแม่โป๊ยเซียนแคะฮะนะโป๊ยเซียนแคะ แคะมากซื้อมา สามสิบห้า บาท ตอนแม่ซื้อมาแม่คิดว่า แม่จะไปวางบนโต๊ะทำงานปูติปีน่ารักดอกสีแดงๆ คุณพระ เหี่ยวหมด พอแม่ไปวางระเบียงจ้า งามจ้า น้ำไม่ลดแดดแรงนางงาม แล้วแม่ก็มาขยายพันธุ์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ วันนี้แม่ก็เลยจะมาแนะนำคนที่มือร้อนปลูกอะไรก็ตายปลูกอะไรก็ไม่งาม แม่จะมาแนะนำต้นนี้เลยโป๊ยเซียน แม่ไม่แนะนำการปลูกเด้อ อี พี นี้ แม่แนะนำให้ดูสวยๆก่อน นี่คือดอก ดอกนางโป๊ยเซียนแคะดอกนาง อ่ะ แม่ยกกระถางให้ดู โอ้ นี่ กระถางนางโป๊ยเซียนแคะจ้ะ กระถางนี้แม่ทำเองเด้อ แม่ทำกับข้าวอาร์ต ประหยัดอะเนาะ ทำเอง ทำเองทุกอย่างคุณ อี พี นี้แม่จะมาสอนตัด ตัดยังไงให้มันงาม ให้มันเป็นพุ่มให้มันสวย เดี๋ยวจะโชว์พุ่มก่อน นะ ดู ดูแม่ตัด แม่จะเลี้ยงให้มันเป็นทรงบอลลูน แบบกลมๆ เนาะ น่ารักน่ารัก อะไรอย่างงี้ จะไม่เลี้ยงให้มันชี้ไปชี้มาคนละทิศคนละทางนะ เพราะว่าแม่ว่ามันไม่งาม แม่อีอีอีแม่ทำคลิปหรือไลฟ์สด อีแม่ว่าอีแม่น่าจะไลฟ์สด ทำไมล่ะ ตัดต่อไม่เป็นคุณ ไลฟ์สดไปเลยจ้า ไลฟ์สดยังไง ไม่มีคนดู ทำคลิปดีกว่าเนาะ อันนี้แม่ตัดให้ดูนะนี่นะ ตั้งใจดูแม่นะ แม่ตัด อาจจะได้ยินเสียงรถบึ้นบึ้นมันมันเพราะว่าแม่ไลฟ์อยู่หน้าบ้าน คือใดๆฝนกำลังจะตก อบเอามาก แม่ทนจ้า อีแม่ ตัดไปเลยนะ ยังไม่ต้องสนใจว่า มันจะอะไรยังไง เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ เอาทรงก่อน แม่โชว์ดอกเด้อ แม่เลี้ยงโป๊ยเซียนน้อยๆอย่างนี้ดอกเยอะมาก มีคนบอกว่าถ้าช่อหนึ่งเนี่ยนะ มันออกแปดดอกสิบหกดอกอะไรอย่างงี้ มันจะแบบโชคดีมากดูของแม่ แม่ให้โชว์ ให้โชว์ นี่โป๊ยเซียนเล็กเนอะโป๊ยเซียนแคะใดๆดอกเยอะ แม่จะบอกว่าแม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะอันเนี้ยหมายถึงปุ๋ยเคมีอะนะ แม่เคยใส่ยูเรียเด้อ เหี่ยวจ้า นางไม่ชอบ แม่ก็สาใส่ให้นาง นางไม่ชอบเหี่ยวเหลือง แม่ใช้นม นมเหลือจากน้องอาทิกินอะนะ แล้วก็ผงชูรสจ้า ผงชูรสคือดี ใส่ผงชูรสละลายกับนม แล้วก็รส นางก็มีดอกจ้าใบเขียว นางไม่ชอบน้ำเด้อ นางไม่ชอบหน้าฝน หน้าฝนนางไม่มีดอก นางชอบแบบหนาวหนาวสักหน่อยอย่างนี้ แล้วก็แบบยังไงอะร้อนๆนางก็อยู่ได้เด้อ แต่ว่านางไม่ชอบน้ำนางไม่ชอบฝน อันนี้นะ เอาไปปลูก เอาไปปลูกแล้วก็ไปหลอกขายต่อว่า เอ้ยนี่โป๊ยเซียนแคะตะปูตะปีต้นละสามสิบห้าบาท นี่แม่ซื้อมาต้นต้นนี้เลยนะ ต้นอย่างนี้เลย นี่มีดอกติดมาอย่างนี้ เขาขายแม่สามสิบห้าบาทจ้า แม่ก็ซื้อจ้า <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่โชว์ผลงานก่อน นี่แม่ตัดเสร็จแล้วนะ ต้องตัดทรงนี้ ชึบ เห็นไหมคะ มันจะอยู่ทรงอย่างนี้ อ่ะโชว์โชว์หมุนหมุน แล้วไปตั้งแดดแดดเลยเด้อ แล้วมันก็จะแบบ คือได้อย่างนี้งามดอก แต่ว่าอลัง แล้วแม่จะให้ดูอันที่แม่ตัดแต่งเป็นรูปแบบ สวยๆเนาะ เออเห็นหน้าแม่ไหม ไม่เห็นเลยเนาะ นี่แม่มาโชว์แม่มาโชว์แม่มาโชว์แบบ ต้นใหญ่อะอลังการงานสร้าง นี่คือโป๊ยเซียนแคะเด้อใดๆดูหน้าแม่กับต้นโป๊ยเซียนที่หมุนแม่หมุนให้ดู มันจะเป็นบอลอะสวยอะนี่เห็นไหมเห็นไหม แม่หมุนแม่หมุน อันนี้แม่จะเอามาแต่งนะ แต่ว่าแม่จะให้ดูพุ่มว่าพุ่มมันใหญ่เด้อ อ่ะดูเห็นไหม อ่ะอ่ะใหญ่ไหม นี่โป๊ยเซียนแคะเด้อใดๆคือโป๊ยเซียนแคะคนขายบอกแม่ คนขายบอกแม่นี่โป๊ยเซียนแคะต้นละสามสิบห้าบาทตุปูติปีแคะมาก อีนี่บางตัวแม่มิดนี่ไม่ได้แคะเด้อ น้ำหนักเยอะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่โชว์อีกต้นหนึ่งที่แม่ปลูกไว้ สวยไหมจ๊ะ แม่โชว์แม่โชว์แล้วแม่จะหมุนโชว์ นี่ professional จ้าหมุนโชว์ นะคะ สวยเด้อใดๆคือสวย ถ้าตัดมันแม่ตัดเนาะมันจะได้ทรงประมาณนี้เนาะ อันนี้แม่ใส่กระถางยาว โอ้ยเดี๋ยวแม่จะยกโชว์ สวยไหม นี่ค่ะ โป๊ยเซียนจ้า อีแม่หนำที่ไม้ทิมสิจ้าถามได้ <laughs> โอเคโอเค คลิปนี้จบแค่นี้เนาะแม่หนักไม่หนักเดี๋ยวแม่มาปลูกให้ดูคลิปหน้าเด้อ